หวัดดีพี่น้องชาวกระบี่ก่อน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่นะครับ
แนะนำตัวอิดแนะนำตัวอิด
สวัสดีครับทุกคนผมพวกน้องแมมผมชื่อทิศเป็นคนขี้ชิดสักฮิตก็ไม่ได้เรื่องต่างนี่ไม่ต้องมาข้อต่อยสู้ยืนรำโมเราก็ไม่ให้
วิวิ
ชาวบ้านแต้วนี้รู้ดีว่าแมมกับผีขี้ชิดแค่ตายข้องเผื่อนโมเราชอบเอาแต่ถ้าเป็นข้องเราไกลเอาก็ไม่ได้รถเครื่องนี่ไม่ต้องมายืมมันแพงพันนี้อย่าหวังว่าเราให้เงินทองเรามีมากมายพอเราตายเราจะพาไปกันแมมเป็นคนขี้ชิดอรวนพีทิศขี่ชิดคูณสองเรื่องเงินทองเราทั้งสองขี่ชิดชิบหายเรื่องของกินเราปล่อยให้บูดเราไม่เสียดายแต่เราไม่ให้ไม่ให้ใครได้กินของเราไม่ให้ใครได้กินของเรา
เฮ้เฮ้ เฮ้ พี่เล็กเป็นคนที่ไหนครับ
ผมเป็นคนคอนบานอยู่ถาล่าแต่ว่าหน้าตาจะออกไปทางเกาหลีเศร้าเศร้าเจอผมกี่คนเขาก็บอกทุกคนว่าผมหน้าตาดีตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกแต่พอผมแหล่จอกล้อจริงพอที่
ไอ้ยะ
ตอนนี้ยังไม่มีเมียที่ใครเอาตามพัว มาลังเวทีได้เลยนะครับ